สวัสดีครับผมปลากระป๋องปุ้มปุ้ยนะครับผมพอดีวันนี้นะครับผมมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับที่เป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับที่ต้องการไปศึกษาวิชาชีพนะครับรังสีเทคนิคนะครับ เป็นของน้องนักศึกษาปี 3 นะครับมช.นะครับที่เขาทำเอาไว้ได้ดีมากๆนะครับและเป็นประโยชน์ มากๆเลยนะครับผม ขออนุญาตเอาคลิปน้องๆนะครับมาเผยแพร่ให้ น้องๆที่สนใจที่จะไปเรียนนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนักศึกษาปี 3 มช.นะครับผมที่ทำคลิปวิดีโอคลิปนี้ขึ้นมานะครับผม ซึ่งผมก็จะ ได้เอาคลิปนี้มาลงให้ทุกคนที่สนใจจะไปเรียน วิชาชีพรังสีเทคนิคนะครับว่าเขาเรียนกันแบบไหนแล้วก็ศึกษากันยังไงนะครับขอขอบคุณน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะครับผม
แสงแดดหรือเปล่า
ก็ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์
โอ้โห
แสงเลเซอร์ครับ
อ๋อ
สองแสงเลเซอร์
มันดูอันตรายแต่ไม่อยากยุ่งมาก
เป็นเรื่องอันตราย
เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์
รังสีดวงอาทิตย์
อันตราย ก็มีประโยชน์กับอันตราย
ก็น่ากลัวนะอันตราย ดูอันตรายดูแบบ อะไรอะเวลาจะต้องไปเอ็กซเรย์ใช่ไหมก็ต้อง มีอะไรอะต้องป้องกันให้ดี
ป้องกันอ๋อ
ค่ะคงไม่ดีใช่ไหม
ตามความเข้าใจอ่ะ
ยายว่าไม่ดีนั่นแหละค่ะ
อยู่ในห้องเอ็กซเรย์
วิเคราะห์พวกรังสีอะไรอย่างเงี้ย
ฉายแสงครับ
ฉายแสง
การรักษา เอ็กซเรย์ต่างๆ
ควบคุมห้องเอ็กซเรย์
ดู
ก็เคยเจอที่เกี่ยวกับพวกรังสีตั้งแต่เด็กๆแล้ว
แสงแดด
อุลตร้าแมนอะไรดูก็ปล่อยรังสีตลอด
มีไหม
รังสี
อ๋อ
UV
โดนมาบ้างแล้วล่ะค่ะ
UV
โอเค
น่าจะโดนก็คงโดนแล้วแหละรังสีแสงอาทิตย์อะอย่างน้อย
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เคยเจออย่าง มีเนาะรังสีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชยาศิริมาศพรชัยจีนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายนพสินประสานฮาร์ฟครับ
วันนี้เราเป็นตัวแทนของนักศึกษาคณะเทคนิคการแพทย์สาขารังสีเทคนิคชั้นปีที่ 3 ค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราจะพาน้องๆไปรู้จักกับภาควิชารังสีเทคนิคว่าเป็นยังไงและเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
นักรังสีเทคนิค คือบุคลากรที่ใช้รังสีหรือสารกัมมันตรังสีทางการแพทย์ชนิดต่างๆ มากระทำต่อมนุษย์ เพื่อช่วยในการวินิจฉัยโรค การบำบัดโรค หรือการวิจัยด้วยวิธีการทางรังสีวิทยา หรือใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ทางรังสีวิทยา
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์หัวหน้าภาควิชารังสีเทคนิคนะคะ ในหัวข้อที่ว่ารังสีเทคนิคคืออะไร แล้วก็ 4 ปีนี้เราเรียนอะไรบ้างคะ
ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ขอแนะนำ การเรียนการสอนของภาควิชารังสีเทคนิคนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่จะเลือกเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับในส่วนของภาควิชารังสีเทคนิคของเราเนี่ยนะครับก็ถ้าเราเข้ามาปีหนึ่งแล้วเนี่ยการเรียนของเราเนี่ยปีหนึ่งเราจะเรียนในกลุ่มวิทยาศาสตร์พื้นฐานนะครับก็จะเป็นพวกฟิสิกส์เคมีชีวะภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์นะครับซึ่งจะเป็นวิชาที่เป็นพื้นฐานสำหรับที่เราจะไปเรียนกระบวนวิชาของทางด้านรังสีนะครับต่อไปนะครับในส่วนของภาควิชารังสีเทคนิคเองเนี่ยน้องๆที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยพอเรียนวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานเสร็จแล้วน้องๆก็จะได้เข้ามาเรียนในของคณะแพทยศาสตร์นะครับซึ่งจะเรียนเกี่ยวกับ วิชา Anatomy Physiology หรือสรีรวิทยา แล้วก็มีวิชาทางพยาธิวิทยานะครับที่จะเป็นความรู้พื้นฐานที่จะนำไปใช้ในทางรังสีของเราต่อไปนะครับพอน้องๆนะครับเรียนในชั้นปี 1 ปี 2 ไปบางส่วนแล้วเนี่ยครับ น้องๆก็จะเข้าเนื้อหาของวิชาชีพ ของรังสีเทคนิคเนี่ยถ้าน้องจบไปเนี่ยน้องสามารถที่จะเลือกประกอบอาชีพในโรงพยาบาลนะครับได้ 3 สาขาด้วยกันนะครับก็สาขาแรกที่รู้จักกันดีก็คือรังสีวินิจฉัยนะครับรังสีวินิจฉัยถ้าเกิดว่าน้องๆทุกคนเคยไปโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีเครื่องเอ็กซเรย์นะครับเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์บ้างตอนหลังนี้อาจจะมีเครื่องที่ เทคโนโลยีที่ค่อนข้างสูงนิดนึงที่เรียกว่า MRI นะครับหรือว่าอัลตราซาวด์อะไรพวกนี้ ก็จะอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ส่วนนี้เราเรียกว่าทางรังสีวินิจฉัยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีงานค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆแล้วแพทย์เนี่ยต้องการภาพนะทางการแพทย์ที่จะไปช่วยในการวินิจฉัยโรคนะครับ การได้มาซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยนะจะเป็นประโยชน์ต่อในการรักษาผู้ป่วยได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนสาขาที่ 2 ก็คือจะเป็นเวชศาสตร์นิวเคลียร์นะครับ แล้วน้องก็จะเรียนเรื่องของ radioisotope คือ สารกัมมันตรังสี เราสามารถที่จะใช้สารกัมมันตรังสีเนี่ยซึ่งทำเป็นในรูปของยานะครับ แล้วฉีดเข้าไปในร่างกายนะครับ แล้วเราก็ติดตามว่าโมเลกุลหรือยาตัวนี้เข้าไปที่ตำแหน่งใดได้บ้าง ถ้าเราต้องการติดตามรอยโรคหรือ ก้อนมะเร็งเนี่ยยาเราต้องออกแบบยาเนี่ยให้มันไปสะสมที่ตำแหน่งรอยโรคให้มากที่สุด แล้วเราก็สร้างภาพนะครับ หรือบางครั้งเราอาจจะใช้สารกัมมันตรังสีเนี่ยหรือ สารเภสัชรังสีเนี่ยรักษาโรคได้ด้วยนะครับ สาขาสุดท้ายนะครับก็คือรังสีรักษานะครับ รังสีรักษานี้ตอนหลังนี่นะครับจะมีการเปิดและขยายหน่วยงานออกไปค่อนข้างสูงมากนะครับ เมื่อก่อนนี้จะอยู่ตามโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยนะครับ แต่ตอนหลังนี้จะมีศูนย์ขยับขึ้นมาที่เราเรียกว่าศูนย์มะเร็งนะในศูนย์มะเร็งนี้จะประกอบไปด้วยเครื่องมือในการที่เราจะใช้ในการรักษาโรคนะครับ ทุกภาคเนี่ยจะมีศูนย์มะเร็งนะครับเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าถึงตรงนี้ นักรังสีเนี่ยจึงมีความสำคัญนะครับอย่างสูงนะครับในการที่จะปฏิบัติงาน กับผู้ป่วยนะครับ เพราะว่าการใช้รังสีถามว่ามีอันตรายไหมนะครับ รังสีมีอันตรายนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ไม่ถูกต้อง แต่จริงๆแล้วเนี่ยรังสีเนี่ยมันมีประโยชน์มหาศาลนะครับ ถ้าเราเลือกใช้ให้ถูกนะครับ
จีนครับเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อเอ่ย
เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะ ว่าพี่ๆน้องๆเขาเรียนกันยังไงค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ก็ที่เลือกเรียนสาขาวิชานี้นะคะ เพราะว่ามีคุณครูที่โรงเรียนแนะนำมานะคะ แล้วสาขาวิชานี้ก็ยังได้นำความรู้หลากหลายด้านที่เราได้เรียนมามาประยุกต์ใช้ในสาขาวิชานี้ด้วยค่ะ
ทางบ้านสนใจให้อยากเรียนทางด้านวิทย์สุขภาพนะครับ และส่วนตัวผมเองนั้นชอบทางด้านฟิสิกส์นะครับ แล้วก็ไปเห็นว่าพอดีมีรังสีอยู่ในชื่อแล้วก็เลยสนใจมาลองสมัครดูครับ แล้วก็แต่ว่าพอปรากฏมาเรียนจริง ๆ แล้วมันประยุกต์หลายวิชาครับทั้งวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ หรือว่าทุกอย่างที่น้องๆได้เรียนมานะครับ
เป็นยังไงบ้างคะมาเรียนที่คณะนี้
ตอนแรกก็รู้สึกว่ามาเรียนคณะนี้ทำไม รังสีคืออะไร แม่บอกว่าเรียนแล้วจะเป็นมะเร็งจะเป็นแบบ
เป็นหมันหรือเปล่า
เป็นหมันหรือเปล่าทางบ้านก็บอกว่า ส่งลูกมาเรียนรังสีเนี่ยลูกจะเป็นหมันหรือเปล่าอีแม่เถียงคนอื่นค่ะไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นด้วยความสนับสนุนค่ะจะให้ลูกเรียนทางด้านนี้
ก็ตอนแรกนะคะก็มีความสนใจในสาขาวิชานี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่เข้าใจนะคะว่าแบบเรียนอะไรเข้ามาเรียนเราจะเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปัจจุบันก็เข้าใจแล้วค่ะสนุกดีค่ะ
ก็ตอนแรกเลยนะครับ ที่ติดมาเนี่ยติดมาจากรอบ admission นะครับคณะที่เลือกไว้อันดับแรกเนี่ยไม่ใช่สาขาวิชานี้ครับแต่พอติดแล้วเนี่ยก็ได้ลองเปิดใจดู แล้วก็พบว่าสาขาวิชานี้เป็นสาขาวิชาที่มีชื่อเสียง แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยเปิดอยู่3มหาวิทยาลัยก็เลยเลือกที่จะมาเรียนตรงนี้ครับ
ใครดูจากข้างนอกแล้วดูอบอุ่นน่ารักใช่ไหมคะเห็นขึ้นดงขึ้นดอยต่างๆมีความสุขดีแล้วก็พอเราเข้ามาจริงๆเราก็เห็นถึงความอบอุ่นดูแลกันเป็นชั้นปีอย่างดีนะคะ
ก็ยากขึ้นค่ะมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆเนาะ ตั้งแต่ปี1ปี2ปี3ก็ยากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าก็สนุกดีค่ะเพราะว่าเราได้เริ่มลงมือทำแล้วก็เหมือนกับว่าเราเหมือนเรามองเห็น ภาพเราในอนาคตอ่ะ มากขึ้น ก็เลยมันก็เลยมีแบบแรงจูงใจอะไรอย่างเงี้ยให้แบบว่าเราต้องตั้งใจนะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเราจะได้มีความรู้ ไปใช้กับผู้ป่วยอย่างถูกต้อง
คนที่สนใจในคณะฟิสิกส์คณะนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่อยากให้น้องๆได้มาลองสัมผัสดูนะครับ
ยังไงน้องๆที่สนใจนะคะพี่ก็อยากจะให้ลองเข้ามาเรียนกันเนาะฝากคณะเทคนิคการแพทย์ภาควิชารังสีเทคนิคไว้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของน้องๆด้วยนะคะ
ก็อยากจะฝากน้องๆที่สนใจเกี่ยวกับ สาขาวิชารังสีเทคนิคนะครับ ฝากไว้ให้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งมันไม่ได้ยากที่คิดนะครับเพราะว่าพี่ก็ไม่ใช่คนเรียนเก่งอะไรมากมายแต่ก็ถ้าน้องมีความพยายามน้องก็จะทำได้ครับ
ให้ดีต้องมานะคะอย่าลืมมากันนะคะ
จริงๆค่ะรักนะจุ๊บๆแล้วเจอกันที่รังสีเทคนิคมช.ค่ะบ๊ายบาย
ครับหลายๆท่านก็คงจะตระหนักว่าการใช้รังสีนะครับอันตรายไหมหรือลูกหลานที่มาเรียนทางด้านรังสีเนี่ยรังสีเทคนิคของเราเนี่ยมีอันตรายมากน้อยแค่ไหนนะครับหรือแม้แต่ นะครับตัวเราเองที่เข้าไปใช้บริการทางการแพทย์เนี่ยจะได้รับรังสีมากน้อยแค่ไหนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยรังสีเนี่ยเราจะได้รับกันทุกวันอยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วรังสีในสิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็ค่อนข้างสูงนะครับ นักเรียนที่มาเรียนกับเรานะครับนักศึกษาทุกๆท่านเนี่ยที่มาเรียนกับเราเนี่ยเราจะเรียนรู้วิธีการป้องกันอันตรายจากรังสีแล้วก็จะมี ตัวที่วัดรังสีนะครับก็จะเรียกว่าโดซิมิเตอร์นะครับติดประจำตัวของแต่นักศึกษาแต่ละท่านเลยนะครับในการฝึกปฏิบัติงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไปตรวจสอบรังสีเนี่ยทุกๆเดือนนะครับว่าเขาได้รับปริมาณรังสีเท่าไหร่นะครับจริงๆแล้วเรายังไม่มีอุบัติการณ์เลยว่านักรังสีการแพทย์ในเมืองไทยได้รับรังสีเกินมาตรฐาน ถ้าเกิดเข้ามาสนใจที่จะเรียนรังสีเทคนิคเนี่ย น้องๆจะต้องมีความรู้ความสามารถอะไรบ้างนะครับจริงๆแล้วของเราเนี่ยเรียนไม่ยากนะครับก็อาศัยความรู้ฟิสิกส์บ้างคณิตศาสตร์บ้างนะครับชีววิทยานะครับเคมี ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราจะบูรณาการทุกศาสตร์เข้าด้วยกันเลยนะครับ ทุกศาสตร์เข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่ากลัวฟิสิกส์ บอกว่ารังสีเรียนฟิสิกส์เยอะจริงๆแล้วฟิสิกส์ที่เราเรียนเนี่ย ก็เรียนเยอะจริงนะครับแต่ฟิสิกส์ของเราเนี่ยไม่ยากมากนะครับก็ ถ้าเกิดว่าระดับมัธยมเนี่ยเรียนได้ระดับมหาลัยก็เรียนได้นะครับไม่ยากมากแต่ขอว่าให้ชอบแค่นั้นเองนะครับครับผม น่าจะ น้องๆน่าจะกระจ่างขึ้นเนาะนะครับก็ ลองศึกษาดูนะครับหรือถามพี่ๆนะครับในสถาบันต่างๆที่เปิดการเรียนการสอนนะว่าเรียนแล้วเป็นอย่างไรนะครับหรือเดินไปหาพี่ที่อยู่ตามโรงพยาบาลนะครับ ว่าถ้าจบแล้วเนี่ยเขาทำงานอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะได้คำตอบในส่วนนี้แล้วก็เลือกในส่วนนั้นนะครับเลือกที่เหมาะสมกับตัวเรา ครับผม